คนหาเก่งเนาะ ไปแวบๆๆตัวน้อยๆเพิ่นหมุนไปทั่วทีปทั่วแดนบ่กล้าไปนำเพิ่น หกๆเพิ่นก็หมุนเดะ พ่อพี่เพิ่นคือบ่ทันเข้ามาบุเนาะ สวัสดีพ่อปัญญาจ้าจ้า สวัสดีแม่ทองอินจ้า ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ สวัสดีค่ะ คุณทุกนาที แม่ทองอินก็สวัสดีคุณทุกนาทีน้อยเอ็ดตังแดไปสั่นอยากไปแต่หัวเข่าคาขาเห็นเด้อตัวเด็ดตัวดีเพิ่นว่า มีคนอยู่ข้างหลังบ่สั่น คนข้างหลังไผน้อสองเย็นเพิ่นว่า ถ้าออกก็อย่าเก็บเนาะกินก็บ่ปานใดดอกคุณยายน้องกาวแต่เก็บนี่ม่วนม่วน พี่ปัญญาเพิ่นว่าจั่งใดน่ะสวัสดีพ่อก่อนครับ สวัสดีพ่ออ่อนครับ พี่ปัญญาสวัสดีพ่ออ่อนครับ พี่ปัญญาสวัสดีแม่สมบัติเพิ่นสวัสดีพ่อปัญญา เดี๋ยวนี้เราหาวได้เราเข้ามาบ่ได้บ่กอดน้องกอดน้องแน่นๆขอบคุณขอบใจ เส้นทางรักยังยาวไกล สายใยให้เราผูกเปิดการมองเห็นให้เอาตัวตัดหญ้าเพิ่นมาตัดหญ้าให้งัวทางนั้นบ่ตัดได้เกี่ยวเอาเนาะเห็นเด้เนาะแม่ทองอินเนาะถ้าเพิ่นบ่ส่ำมือพู้นจั่งเห็น แต่ว่าแต่ตุ้มๆเพิ่นก็เก็บง่ายง่ายเก็บหมดเด่นๆไป พี่จันยาก็การเชื่อมต่อมาบัง ปรับกล้องปรับกล้อง โปรไฟล์แวบๆ <coughs> อ่าเบิ่งเวลาอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะห้าสิบห้านาทีพี่ปัญญาก็สวัสดีน้องเหมียวครับบ่ฮู้นำเด้อบัดนี้เด้อบ่ฮู้นำเด้อตัวนี้ สวัสดีพี่น้องท่องไปสาวิตรีค่ะ แม่ทองอินไผไปหาเห็ด โอ้ยลูกส่วนลูกชายก็ไปหาเห็ดซะบ่บาดน้ำให้น้องหมูเพิ่นมา ให้หัวอาหารน้องหมูไปนำขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อขอบคุณสามดวงตาเอาแทงหน่อยซอยเพิ่นซะก่อนมื้อนี้จะเป็นคนคนเยินหญ้านะใส่หญ้าคาเอา นิดหน่อยเมื่อวานก็เจอแต่ที่เป็นแป๊บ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  คุณยายพรสวัสดียายน้องก้าวพ่อแม่สมบัติพ่ออ่อนสวัสดีค่ะ เพิ่นมาผาบขางแม่เพิ่นมาเนาะยายน้องก้าวสวัสดีจ้าแม่หนูจิน บ่ได้อ่านให้เพิ่น ทุกไปค่ะจัดไปค่ะรอฟังนะคะ รอฟังนะคะ เชิญเด้อจ้าเด้อเชิญเชิญเข้ามาได้เด้อจ้านะโอ้ยนิดหน่อยโอ้ยผู้บ่าวเมียเผลอบ่เอาเด้อทางนี้ต้องดูก่อนจ้าบอกน้องแนทดูได้เยอะแยะจ้าเพิ่นว่า ฟังเด้อจ้าเด้ออ้าวพี่ปัญญาภาพน้องมณีวัน ฮะข้างแม่เพิ่นว่า ข้างแม่เพิ่นว่าเพิ่น ถ้าบ่ทันได้ไปเองก็ไปเนาะ ไปช่วงช่วง ช่วงเที่ยงเที่ยงนี่หน่อยว่าแล้วฮ่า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  ว่าแล้วว่าถ้าเฮ็ดบ่ออกบ่ไปแม่นบ่ เพื่อนๆว่าแล้ว ก็พอแนมเห็นอยู่เนาะแว่นตาแว่นตาตัวเก่า บ่แม่นเปลี่ยนแว่นใหม่เปลี่ยนแว่นเก่า ก็ไปไปเอาเน็ตใหม่เนาะ ว่าเพิ่นอยากกินขนมบ่อันนี้วันที่หนึ่งนะ คุณยายพรสวัสดีพ่ออ่อนพี่ ไม่มีอะไร เด้อจ้าเด้ออาสาวิตี แม่หนูจินตอบกับรักสุดหัวใจสวัสดีน้องรักสุดหัวใจค่ะ เด้อจ้าเด้ออาสาวิตี แม่หนูจินตอบกับรักสุดหัวใจสวัสดีน้องรักสุดหัวใจค่ะ เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่ เปิดยืนยันตัวตนเนาะเปิดค่าการมองเห็นน่ะจะของถ้าบ่เปิดได้ก็ ค่ากับคำว่าฮัก แต่อ้ายฮู้บ่ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมาก มีค่ากับคำว่าฮัก แต่อ้ายฮู้บ่ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมาก มีเพื่อนมณีวันคนงามจ้าเพื่อนจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนนิดหน่อยคนสวยๆแม่หนูจินตอบกับยายน้องก้าว ว่าเฮ็ดบ่ออกบ่ไป ก็อยากไปคือเก่านั่นล่ะคุณเพื่อนเอ้ย แม่ทองอินยังบ่ทันได้ตอบอยู่เลยว่าไปเก็บเองบ่หรือหรือ หรือซื้อเพิ่น แม่สมบัติเพิ่นก็ว่ามากินบักนัดนำกันเด้อจ้าเพิ่นว่าฮ้วย ได้เปิดพัดลม ส่งกำลังใจให้พี่สาวค่ะ ขอบคุณน้ำใจด้วยจ้า ขอเพลงเพิ่นขอเพลงกันไปขอเพลงกันมาอยู่นี่เนาะกับน้องสาเนาะ จักสิมีเพลงหยังแล้วบัดนี้ จะเป็นสีลายลาย วันนี้เปิดบ้านอยู่จ้า แม่ทองอินบอกว่ามื้อนี้เปิดบ้านย่านดงเนาะ แต่ว่าขอบคุณเบิดทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญ หน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง เปิดการมองเห็นให้ เอาตัวตัดหญ้าเพิ่นมาตัดหญ้าให้งัวทางนั้นบ่ตัดได้เกี่ยวเอาเนาะแนดคนหาเก่งเนาะ ไปแมบๆๆตัวน้อยๆเพิ่นหมุนไปทั่วทีปทั่วแดนบ่กล้าไปนำเพิ่น โคกๆเพิ่นก็หมุนเด้เนาะนี่เนาะ ก็รอให้แม่ทองอินลงซะก่อน นี่แหละก็ยืนยิ้มเซยอยู่พุ่นน่ะ ถามก็บ่บอกเด้เนาะว่าเห็ดออกบ่เห็ดออกบ่ ย่างไก่บ้านตำมะละกอ ตำเห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดรา ปัญหาค่อยเอาปืนจ่อ ทุกข้อหมดทางหลบหนี บ่ย้านบ่สองสามดำไปไปไผซะอีก ไปเฮ็ดอยู่เย็นเย็นอยู่เถียงพู้นเบิ่งเบิ่งปลาย เอาเฮ็ดอีกแล้วล่ะ ฝนก็หยุดตก ถ้าฝน สวัสดีทักทายกันเหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้า ทักทายกันคือเก่าใส่บุญขอตัวไปต่อนะจ้าเพิ่นว่า อาเมียก็สวัสดีแม่นิดหน่อยค่ะเมียวสวัสดีรักสุดหัวใจ พี่ปัญญาสวัสดีน้องเหมียวครับ แนดคนหาเก่งเนาะ ไปแมบๆๆตัวน้อยๆเพิ่นหมุนไปทั่วทีปทั่วแดนบ่กล้าไปนำเพิ่น โคกๆเพิ่นก็หมุนเด้เพิ่นเด้อจ้าเด้อวันนี้แม่หน่อยมาในวันขึ้นยืนยันตัวตน เหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้า แม่หน่อยมาในวันเปิดบ้านยืนยันตัวตน เพื่อนๆคนไหนว่างๆก็เสิร์ชแวะไหน ปัญหาค่อยเอาปืนจ่อ ทุกข้อหมดทางหลบหนี บ่ย้านบ่ ไปหาเห็ดอยู่บ่มื้อนี้ เห็นบอกว่าเห็ดเผิ้งทามเกิดแล้วเนาะ พิมพ์ผิดจ้า อายหาวได้มื้อนี้ ตกเวที ตกเวทีเลย เจ็บปวด ขออยู่ข้างๆเพื่อสร้างความมั่นใจ ยิ่งใกล้ชิดกัน นับวันก็ยิ่งสมัยไม่มาเพิ่นว่าเนาะ พ่ออ่อนเป็นหยังคือบ่มาแม่ทองอินว่า ทำไมมันฮ้อนมันอ้าวอย่างนี้หนอ โอ้มาแม่พ่ออ่อนทางนี้คิดฮอดจ้าเพิ่นว่าเนาะ นะจ๊ะนะจ๊ะเพิ่นบอกว่านะจ๊ะ ให้นั่งตัวตรงๆเนาะแม่เนาะน้องสาวถาม พี่ปัญญาเพิ่นก็สิกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเด้พี่ปัญญาเนาะนิดหน่อยกำลังรับชมสวัสดียายน้องก้าวครับแม่สมบัติต่อกับพี่ปัญญา แม่สมบัติทุกนาทีเพื่อรักษาพ่อไปเนาะ ให้นิดหน่อยคนสวยเพิ่นออกย่างก่อน มีหยังเพิ่นก็เห็นก่อนอยู่ใส่เพิ่นก่อนอยู่แล้ว เพิ่นเป็นเจ้าแถวนั้นเจ้าป่า ไปเก็บเองไหม